สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล็อกอินเข้าเกมนะครับ ประจำวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะได้กี่เพชรนะครับ จากรางวัลล็อกอินประจำวันนะครับ ได้มา2เพชรแล้ว ต่อไปมาดูจากสมบัติกันบ้างครับ 1 2 3 4 5 6โอ้โห วันนี้ได้น้อยอ่ะ วันนี้ได้6เพชรเองนะครับ ก็เพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับ ไว้เท่านี้กันเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ